โอเคเราเจอกับ user 69263เรามาในนาม King's Walk นะ นี่โอเค กินโคนกิน แทงไม่มีอะไรนี่ดีกว่าเท่เท่จัดเท่จัด เฮ้ยความจริงกินโคนกินแล้วแทง ผมได้เบี้ยฟรีนี่ ผมกินเมื่อกี้กินเบี้ยโคนกินแล้วแทงดีกว่าอันนี้มัน ไม่ค่อยได้ โอเคเคเค ผมว่านะ ผมผูกเข้าไปก็ได้เพราะว่าหมาเขาติดแล้วนี่ก็แต่ความจริงนี่ก็ดีไปอีกแบบนะ เมื่อกี้ได้เบี้ยตัวหนึ่งแต่มันได้แบบแปลกๆอ๋อ <laughs> ขาดจริงโอ้โห เออ เป็นการบุกกันแบบว่า บุกแบบซัดเลยนะครับ โอเค ระหว่างได้เบี้ยฟรีกับได้เบี้ยกับเม็ดจริงๆได้เบี้ยฟรีอาจจะดีกว่าผมว่านี่มันเท่ดี อ่ะผมว่าอย่างไอ้นี้ความเท่อันนี้เท่กว่า แล้วก็ถอยแล้ว แต่ความได้เปรียบมันไม่มากนะ How about this one? Should be okay. Should be okay. What? เม็ดไล่แทงแทงกิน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 โคนฝั่ง แล้วกันนะ แทงนี่ ผมว่าขึ้นโคนดีกว่า มันเป็นอะไรที่ safe safe โอ้ Oh my god โอ้ หน้าขุนเราบางนะ โอ้ What is that? What are you doing, man? โคนปักอ่ะ มา เสริมโคน ให้โคนไหลเข้าไปลุกขุนได้เอาม้ามาส่ง โคนกินเบี้ย is down here so the rook the rook the rook ว้าว โอ้อันตรายฮะ ลุกขุนขึ้น โคนไหลอ่ะ ปิดอ่ะ ปิดแล้วกันเนาะ อ๋อฮะ เบี้ยหงายโคนปึ๊ก โอ้ โอเค ไม่รู้ดีหรือเปล่าแต่ว่ามันดูได้บุกดีอ่ะ อาจจะผิดก็ได้นะ maybe นะ What are you doing, man? Take the rook. Should be okay. น่าจะโอเคนะ อืม ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ไม่ชี้ I don't know. จับโคนอ่ะ เขากิน หน้าโคนถอยได้อีก so
Hmm.
ลูกค้าดิ So it's not going to be easy, so to do. โอ้แต่ควรสวิงกลับไปไล่ได้อีก โว้ ว้าว What? โอ้โห กำลังเหนื่อยเลยนะ คู่ต่อสู้เราเบลอนะ กำลังแบบจะเสมอเลย โหชนะแบบปุ๊กๆนะ โอ้โห มันจะบุกผิดพลาดตรงไหนแน่เลย แต่ช่างมันเถอะ โอเค โอเคเกมต่อไป โอ้ ไม่มีคู่แข่งนะ ไม่มีตำราแต่ผมมี เจอกับ1,500 <laughs> โอ้นี่ไงขุนเราทำทางนะ โอเค นี่ผมยังโชว์ความเท่จัดเลย นี่ นี่โคนน้ำเม็ดนี่ เท่มาก อย่าบอกใคร โอเค <laughs> ไปลงแท่นเฉยเลยนะครับ So funny, it's funny, funny. ผมว่าโอกาส ไม่มีตำรา มายึดข้าว กินม้าลงกิน ไม่มีตำราแต่ผม เหมือนกับผมบังคับให้เขากิน อ้าวกินฟรีเลยไม่ยอมกินนะ เดี๋ยวคือผมจะเอาน่องในสักเล็กน้อยอ่ะแล้วก็ได้เบี้ยตรงกลางมากกว่าแล้วบีบไปกระดานแต่อันนี้คือกลายเป็นผมได้เม็ดฟรีก็เลยกลายเป็นง่ายเลยนะครับ So this should be easy for me. อย่างนี้ไปกันใหญ่นะครับ ไม่รู้พลาดอีก กินหรือไม่กินดี กินแล้ว เขาลอย แต่เราไม่แคร์ เราต้องการกินเบี้ยริมฟรี เอาบอสไปบุกเลยนะ นี่เอาบอสไปบุกเลย กินหมดอ่ะ กินเกลี้ยงกระดาน ดึงดึงดึง อ้าว ดิฟไปแล้ว เรียบร้อยนะ ก็ชนะไปได้นะ ชิวๆไม่มีใครเจอให้เราเจอไหม เรายังไม่เจอนะ เอลชาโป จากคิงวอล์ก เมื่อกี้เราไปซ้ายแล้วนะ มาทางขวานะ ปกติ หรือเปล่า ผมว่าฮาจริงอันนี้ฮาจริง บอกเลย กวนนะ นี่กดขุนกดขุน นี่ซื้อเข้าไปเองเลยนี่ครับ บุกเข้าไปบุกเข้าไป บุกเข้าไปด้วย บอสนะ กินเม็ดไม่ได้นะ โอ้ โหเป็นไงบุกเลยบุกเลย โคตรเท่อะบอกเลย โคตรเท่อะ โคตรปั่นนะครับ ผมบอกเลยปั่นมาก ผมบอกเลยมีหัวร้อนอ่ะโอ้โหมัน นะ นี่ผมมีปั่นกว่านั้นอีก โอ้ย กลับไปลุก นะครับ ลุกดีกว่า โอ้เป็นไงฮะ เท่จัดอ่ะ เฮ้ย เท่ไหม โอ้มันเท่มากเลยนะ นี่มันระดับ masterpiece นะ ยังไม่ตายด้วย ความปั่นของมันคือมันยังไม่ตายนะครับโอ้โห โอ้ เอาละดูด้วยเขาเหลือ1 นาทีเราจะหาแต้มจนเจอไหม ผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะเพราะว่าผมว่ามันหามาก โอเค เอาแล้วนะมา นี่ม้ามาช่วยแล้วเนี่ยเห็นไหมแบบมาช่วยพระนเรศวรพอดีเลย อ๋อม้ามาช่วยอ่ะ ฝ่าวงล้อมข้าศึกเข้าไปเลยนะครับนี่เข้าไปแบบอะไรนะทำยุทธหัตถีอะ <laughs> อะไร ระดับอะไรเนี่ยฮะ นี่โห คิดก่อน มีความอันตรายเล็กน้อยถึงปานกลาง กลับมากินอีกโอ้โหเท่เท่จัดเท่จัด นี่ทำอะไร ลงไปนู่น โอเค ได้เปรียบแล้วนะแป๊บนึงนะขอเล็งๆก่อนนะผมวาด ผมว่าชนะเนี่ย โอ้โหจะลุกล้อนะครับ แต่ก็พลาดนะครับจริงก็ล้อแต่ว่าผมต้องหนีทิ้งม้าคือแล้วผมก็น่าจะเป็นต่อชนะไปกระดานอยู่ดี ชนะเลยครับโอ้โหนี่ เขาบุกจนหมดเวลานะ โอ้โหผมตัวเดียวกินเกลี้ยงกระดานของจริงอ่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ไม่รู้ชอบไหมอ่ะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube นะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจคอร์สเรียนก็สามารถมาสมัครเรียนกับผมได้นะมีทั้งม้าขวาสู้ทุกลูกม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางม้าขวาตีม้าซ้ายแล้วก็ม้าขวาตีเม็ดซ้ายนะครับส่วนตำราของเราก็ออกแล้วนะมีเล่ม1กับเล่ม2เป็นม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางเล่ม1ที่ท่ามาตรฐาน แต่ท่ามาตรฐานนี่แหละสำหรับใช้ปราบสุดยอดเซียน1ใน8นะครับแต่แล้วก็มีเล่ม2สำหรับปราบมือต่ำกว่ามือ1ใน8หรือมือ1ใน16เลยเป็นเรือคู่และเป็นท่าไม้ตายนะครับที่มีความรุนแรงนะ โอเคครับสวัสดีครับ